สวัสดีครับวันนี้มาตอนท่า ยกฉิวเฉียดยกฉิวขึ้นยกฉิวลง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  ยกฉิวลงนะครับ ยกยกฉิวลงลง ยกฉิวเฉียดยกฉิวขึ้นยกฉิวลงยกฉิวเฉียดยกฉิวขึ้นยกฉิวลง เฉียวขึ้นเฉียวลงนะครับบ๊ายบายนะครับ